สวัสดีครับสวัสดีครับ โอ้โหอากาศดีนะ โคตรดีเลย สบายดีนะ โหได้ยืนตากแดดเลย
ไม่ครับแค่ standby น้องเขาครับ
อ๋อแทนน้องเขา อ๋อต้องปิดทางเข้า
ใช่ครับรักษาความปลอดภัยครับผม
โอเค
ข้ามไปนู่นไหม
ไม่เป็นไรครับได้ครับ
เดี๋ยว
ไปดู
ให้ครับ
ไม่เป็นไรครับ
รถเร็วครับ
เหรอขอบคุณครับ ขอบคุณครับ มาทะเลซะหน่อยไม่เห็นทะเลเลย
ครับผม
สวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ ได้ออกไปเห็นทะเลบ้าง เห็นทะเลภูเก็ตแล้ว มิสแกรนด์สวยไหม มิสแกรนด์สวยไหม <laughs> มาจากจังหวัดอะไรกันครับเนี่ยอยู่ป่าตอง โอ้ยทะเลสวยมากวันนี้ สบายดีครับ โชคดีมากนะครับ เมื่อวานนี้ถ้าเราไปจัด งานที่ถนนถลางนะ โอ้โห ฝนตกทั้งวัน โชคดีที่มาจัดในนี้แล้ววันนี้น้องๆลงเรือ ข้ามไป บานาน่าใช่ไหม วันนี้เป็นซีไปออกทะเลกันทั้งทริปเลยนะฮะลงเรือ เหมือนพระเจ้าช่วยนะครับ พอออกทะเลปั๊บ วันนี้ไปเที่ยวทะเลอากาศดีมาก <laughs> โชคดีมากวันนี้ออกทะเลอากาศดีเลย เขา ออกเรือไปเกาะครับไปเที่ยวเกาะ ไปเช้าเย็นกลับ วันนี้ ตัวแทนทุกประเทศออกเรือไปเที่ยวทะเลนะครับ เป็นความโชคดีมากโชคดีสุดๆของมิสแกรนด์ โชคดีจริงๆครับ อันนี้ไม่ได้ประชดใครนะ แต่โชคดีฟลุกมากถ้าเราจัดงานที่ถนน ชิโนโปรตุกีส เมื่อวานนี้คือตายเพราะเราต้อง setting ตั้งแต่ตี 3ทำไม่ได้เลยไฟช็อตตายแน่ งานต้องพังแน่นอน แต่เรารอดครับเมื่อวาน และวันนี้ เรารุ้นกันครับว่า น้องๆจะออกเรือไปเกาะบรรยากาศจะเป็นยังไงปรากฏตื่นมาแดดจ้าสว่างกดหัวใจรัวๆสุดยอดครับ วันนี้ก็ happy อากาศดีมาก เป็นการเลือกที่ได้ถูกต้องเลือกวันได้ถูกต้องจริงๆขอบคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วย Morning มีความสุขมากนี้อยู่หน้าโรงแรมนะครับอยู่หน้าโรงแรม อยู่หน้าโรงแรม นะฮะ ที่นี่ก็คนไม่ค่อยได้ใส่แมสกันแล้วนะฮะ คนไม่ค่อยได้ใส่แมสกันแล้ว ชิลๆสบายๆฮะ ให้ดูบรรยากาศ อะไร คนที่นี่เขาจะทักทายกันเยอะฮะ คนเขาชอบ มิสแกรน เป็นยังไงบ้าง ใช่ครับ ออกมาเดินดูทะเลบ้าง ธุรกิจดีขึ้นยัง ครับ <laughs> สบายดีนะพี่ ครับผม ได้ครับทำไมจะไม่ได้ครับยินดีครับ เซลฟี่แล้วกันนะฮะสวัสดีครับ
มาถ่ายหน่อยแล้ว มาเที่ยวมา
มีมิสแกรน
เร็ว
ไม่เป็นไรได้นี่ไง
ครับ เอาถ่ายไหมถ่ายไหม
<laughs> มาเดี๋ยวมาใหม่ เดินดูวิวไปก่อนขอบคุณครับ ผมพักอยู่ตรงนี้อยู่แล้ว สวัสดีทุกท่านนะครับ We are so good luck for all activities โอ้โหโชคดีมากวันนี้น้องๆออกเรือ ไปกิจกรรมที่เกาะใช่ไหม อากาศดีมาก และเป็นวันที่อากาศดีไม่กี่วัน ในช่วงฤดูนี้โชคดีไป เชิญเลยครับ สวัสดีครับ สบายดี ทำไร อ้าวดีมากมีอะไรช่วยผมด้วย โอเค เราเดินได้เฉพาะแถวโรงแรม สวัสดีครับสบายดีนะครับ ไม่ต้องหรอกเอาแตะมือไปปิ้ง <laughs> สวัสดีครับขอบคุณนะครับ ขอบคุณมากครับ take care อยู่จนถึงวันนู่นนะอีกประมาณ10 วันครับ มิสแกนใช่ครับขอบคุณนะครับ ได้สิคุณทำไมไม่ได้ล่ะครับ
ชอบมาก ยิ่งไลฟ์ยิ่งอะไร
ชอ
ชอบมาก
บมากแต่คนภูเก็ตบางคนเขาไม่ชอบ ก็เรื่องเขาใช่ไหมโอเคโอเค
คนที่นี่จริงๆแล้วเขาแรง
โอ้เล่น
ใช่เอาทำไงอะยังไงอะ
อะไรไงนี่ไงเซลฟี่กดสิกดได้ไหมเดี๋ยวพี่กดให้
เอาน้องคะ ได้ค่ะ
ขอบคุณครับ <laughs> ร้อยทั้งร้อย ร้อยทั้งร้อยไม่อยากจะพูด สวัสดีครับ เดินมาทักทายเฉยๆไม่มีอะไรเดี๋ยวเดินมาให้ถ่ายรูปอีกหัวนี่นวด
นวดจะมีสาวๆมาเยอะสิ
ใช่เยอะเลยมิสแกรนด์นะเป็นเข่งเลยเดี๋ยวก็ปล่อยออกมาให้นวด
จ้าดีจังเลยขอบคุณ
ชั่วโมงละเท่าไหร่เดี๋ยวจะโปรโมทให้แต่พวกเราจะได้มีงานทำ
เอาป้าเอสเปิดจมูกหน่อยนะ
ทำงานไม่ถึงเดือนทีอะ
จ้า
นวดยังไงค่านวด อ๋อ
ตามนี้เลยค่ะ
เดี๋ยวกดไลฟ์ไปเดี๋ยวจะชวนสาวๆวันมันจะมีวันที่เขา
เอาถ่าย
relax นิดนึงอะฮะ
ป้าเอสลุ้นจะตายเป็นโควิดนะ เพิ่งได้มาทำงานกันไม่ถึงเดือนที
สู้ๆนะครับให้กำลังใจอยากช่วย เท่าที่จะช่วยได้
อยากช่วยก็เอานางงามมานวดได้เต็มเต็นท์เลยค่ะ
ได้ครับเดี๋ยวแนะนำให้ เพราะหมอนวดสวยทุกคนประกวดมิสแกรนด์ได้เลยนั้น
อ๋อชัดๆนะ ถ่ายได้ไหม
ถอดหมวกถอดแมสถ่ายได้ เราฉีดวัคซีนกันครบแล้ว
ครบแล้ว3 เข็มแล้วค่ะ
เดี๋ยวมาใหม่
ขอบคุณค่ะ
มาเจี๊ยบเจี๊ยบ เฮงๆนะครับ มาทำงานครับ โอเค
โอ้ของเราก็เป็นอะไรแล้วในกล้องเนี่ย ทำไมมันไม่ติดอ่ะ เออนี่เป็นอะไรล่ะเนี่ย นำถ่ายให้หน่อย
มา
เต็มตัวเต็มตัว
เร็วๆนี่เป็นเสื้อเหมือนกันทุกคนเลยเนาะ
เอาคู่เลย
เป็นสมาคมเหรอครับ ขอให้มีงานทำเยอะๆนะ เรามันเป็นคน
ถ่ายให้หน่อย
เรา มันเป็นคนต้องหาเงินเราไม่ได้มีเงินจากเรื่องอื่น
ใช่
ชีช้ำเนาะ
ชีช้ำ
สู้ๆนะ ถ่ายวิดีโออีก จัดไปขอคนละ10แชร์ มากดเลย กดยังไงกลับหน้ากล้องดิ กลับหน้ากล้องก่อนสิคุณกลับหน้ากล้องมา กลับตรงไหนตายแล้วนี่กล้องใครเนี่ย
กล้องเราเองแล้วแหละทำไม่เป็น
นี่โอ้ยเปิดเปิดเปิดเหมือนเดิม สวัสดีครับให้กำลังใจทุกคนนะครับสู้ๆนะครับ ได้แล้วมากด สวัสดีครับให้กำลังใจนะขอให้
ได้หรือเปล่าเนี่ยมันเป็นอย่างนี้เป็นวิดีโอไหมล่ะนี่เป็นวิดีโอแล้วเนี่ย
คนไหลมาเทมานะครับ
ขอบคุณค่ะ
ยินดีครับไป
ทำไมไม่ติดเลย
เอาใหม่ไม่ติด
โอเคค่ะ
ติดแล้ว ไปดูฝั่งนี้ที่มีอะไรไปต่อ ได้เอาเซลฟี่มา โอ้อยู่อีกประมาณ10 วันครับ อยู่กันยาวครับใช่เดี๋ยวพานางงามมา สวัสดีทุกท่านนะครับชมบรรยากาศกันไป เดี๋ยวจะไปขับสกูตเตอร์สักหน่อย นะฮะ อยู่ภูเก็ตนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับเป็นบรรยากาศ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ สวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีครับ สวัสดีทั้ง 1,700 คน สลิมมาดูงานหรือมาสลิมมาดูงาน หรือมาเที่ยว <laughs> อะไรเนี่ย คนดีใครก็รักขอบคุณครับ ถ่ายเหมือนแฉเลย <laughs> ไม่ได้ถ่าย นี่คือความจริงโอ้ยอยากขับสกูตเตอร์ เดี๋ยวเย็นๆมาแอบขับดีกว่า สนุกดีนะครับ นี่ฮะ ฟ้าฝนเป็นใจ นะครับ ขอบพระคุณอีกครั้ง ขอบพระคุณอีกครั้งเท่มากเลยนี่เราพยายามจะเดินมาตรงคนน้อยๆก่อน นี่ นายกเทศมนตรีนะฮะคนนี้ ไปครับ เดินจนได้เหงื่อแล้วครับแน่สุดยอด อ่ะเดี๋ยวจะมาปิดไลฟ์ตรงนี้ละ ขอบคุณทุกท่านนะครับ1,700 คน เมื่อกี้เจอกันที่ห้องอาหารนะครับ โอเคขอบคุณนะครับ คุณพีค วันนี้น้องๆออกทะเลนะครับด้วยอากาศที่แบบโอ้โหสุดยอด Amazing มาก Amazing สุดๆ Amazing สุดๆนะครับ
เอาครับโทษทีครับพี่ณวัฒน์โทษที
ครับผม
นี่ครับ
ขอบคุณครับขับดีๆครับ แหม ทุกคนที่เนี่ย ปกติเขาเป็นคนน่ารักทุกคน เขาเป็นคนรักคุณณวัฒน์และรักมิสแกรนด์ นะฮะ นี่ถ้าให้นางงามมิสแกรนด์โปรโมท ภูเก็ตหนักๆรับรองอลังแน่นอน แต่เขาไม่ให้โปรโมทเราก็ไม่ได้ว่าอะไร รอนางงามผมก่อนนะ ตอนนี้เขาไปเกาะเดี๋ยวเย็นๆเขากลับมาเขาเมื่อย เดี๋ยวผมประชาสัมพันธ์ให้ชั่วโมงละเท่าไหร่
ดา ไทเกอร์ปาล์ม
อ๋อ
นวดไทยนวดเท้ามันมีหลายราคา
ตอนนี้อย่าเพิ่งใช้น้ำมันเลยเพราะน้ำมันรัฐบาลนี้แพงนวดธรรมดาไม่ใส่น้ำมัน
โอเคค่ะ
ฝรั่งชอบนะฮะอากาศร้อนร้อน ดีจัง สวัสดีครับ สบายดีนะครับ เริ่มคึกคักแล้ว เริ่มคึกคักแล้วขายดีไหม นี่ตรงหน้าเชอราตันที่ผมพัก โอ้ยเดี๋ยวเราต้องเจอกันเพราะว่าผมอยากกินมากเดี๋ยวกลับมาซื้อ นี่ วิถูกนะ60 บาท60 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 บาท อยู่หน้า Four Point Sheraton มา ส้มตำ แฮมชีสโอ้ยดูดีนะเนี่ยทูน่าแซนด์วิช อ๋อแซนด์วิชแฮมไม่เป็นไรเดี๋ยวมากิน อ๋อ sorry
ไลค์ให้ด้วยไลค์ให้ด้วย
มาเร็วๆมันน่ารักมากเลยอ่ะ มาแวะมาซื้อกันบ้างนะ คนดูเนี่ยเกือบ 2,000 คนกรุณามาซื้อเขาด้วย ร้านอยู่ตรงข้ามโรงแรมเชอราตัน ดูดิน่ารักเชียว เดี๋ยวผมว่างๆผมมาช่วยพี่ผัดข้าวได้ไหม ผมชอบทำสนุกมาก
ได้ไหม
<laughs> พอข้างละต้องอย่างนี้ครับต้องอย่างนี้มา
ตรงป้าย
ขึ้นหน้าอีกนิดนึง
ลุยไหม
สวัสดีครับมายินดีครับ มายินดี มาสิครับโอ้ยทำไมคุณเล่นทะเลขนาดนี้ล่ะ ไม่มาสิมา ไม่อย่าเล่นเยอะนะถ้าเกิดเป็นสิว ใช่ไหมเดี๋ยวก็พังมาตรงนี้ มาตรงนี้มาตรงนี้มายืนตรงนี้ดูมาผู้ชายก่อนมา สวัสดีครับมาทำตัวเล็กๆ <laughs> ขอบคุณครับมาน้องมาเลยไม่ต้องเกรงใจ ไม่ต้องห่วงเราไม่ต้องสนใจความงามเราสนใจโมเมนต์ เรียบร้อยนะ งามแล้ว ไม่งามก็เดี๋ยวกลับมาให้ใหม่งามไหม มา ต้องตรงนี้ครับเพราะไม่งั้นข้างหลังแสงมันเยอะไป
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ สบายดีนะคุณลุง สูดอากาศให้เต็มปอดครับอากาศดีวันนี้เมื่อวานฝนตกทั้งวันเนาะ โอ้โหโชคดีจริงๆคำว่าโชคสะกดยากแต่มันได้เสมอ คนที่ทำงานอยู่ที่นี่ทุกคนแบบมิตรภาพโคตรดี นะ <laughs> มิตรภาพโคตรดี นะครับเป็นกันเองหมดนะครับ นะครับท่ามกลางบรรยากาศดีเนอะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวอุดหนุนเดี๋ยวอุดหนุนเดี๋ยวอุดหนุนไม่เอาไม่เอาไม่เอา ไม่เอาฮะเกรงใจไม่ต้องครับ น้ำใจน้ำใจ อ้าว สวัสดีครับ แฟนนางงามอยู่ตรงนี้นี่เอง <laughs> พี่ไม่ค่อยเพ่นพ่านครับ เดี๋ยวไปเจอผู้หลักผู้ใหญ่เขาอาจจะไม่ happy ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรให้ดูทะเลโชคดีเนาะ เมื่อวานเนี้ยถ้าเกิดจัดข้างนอกพังแน่ มีรถ standby ไว้ให้นะจะไปไหนก็ อ๋อเหรอฮะ นึกว่ามีคนขับรถ กับมีรถให้จะใช้ก็ได้นะครับ เดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเจอกัน แล้วเดี๋ยวเย็นนี้กลับมาตอนกี่โมง ยังไม่รู้ โอ้ยเสื้อสวยอะ BS Pro โอเคพระอาทิตย์ตกดิน ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
พี่มากเลยผมตามไล่สดพี่ตลอด
สาธุกรุณามาอุดหนุนเขาด้วยนะ He very kind <laughs> จริงๆแล้วล่ะที่เราอยากมาช่วยภูเก็ตเนี่ยพูดตรงๆเพราะคนภูเก็ตจริงๆมีแค่ 400,000 คน แต่คนที่ต้องมาทำมาหากินมาช่วยคนภูเก็ตมาจากเหนืออีสานกลางเนี่ย รวมแล้วเนี่ย คนมาอยู่ที่นี่ล้านกว่าคน สำคัญคือตรงนี้ครับเขาลำบาก คนที่เป็นคหบดีคนที่รวย คนที่เป็นนายทุน คนที่ อยู่ดีกินดี เขาก็คิดอย่างหนึ่ง ได้โชคดีนะครับขอบคุณสำหรับน้ำดื่มครับขับรถดีๆครับนี่ซื้อน้ำให้ผมด้วยเห็นไหม Thank you แน่วิถีชีวิตกำลังจะกลับมานะครับ ให้กำลังใจทุกคนที่ทำมาหากินและค้าขาย โดยเฉพาะคนที่จะต้องมีรายได้ประจำวันนะครับอย่าลืมมาช่วยเหลือ ชาวบ้านชาวช่องนะครับที่รอความช่วยเหลือด้วยนะครับ
สวัสดีครับทุกคนวันนี้เรามาอยู่กับบอณวัฒน์นะครับผม
สวัสดีทุกท่านนะครับที่ Support MGI 2021 นะครับอยู่หน้าโรงแรมเชอราตันครับ
หาดป่าตองนะครับ สวยมาก
สวยสวยสวย
ขอบคุณครับ
ครับผมยินดีครับ ขอบคุณครับ นี่เป็นเวิ้งป่าตองสวยมาก สวยสุดแล้วครับ สวยสุดสวยที่สุด สวยที่สุดแล้วไปแล้วนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับแล้วกลับมาพบกันใหม่นะครับ